สวัสดีครับ ผมชื่อสมบุญลมลอยครับ อายุ 66 ลุงบุญครับ ขายกาแฟอยู่ ขายกาแฟโบราณอยู่ครับ 117/178 ตำบลวัดไทรหมู่ 10 อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ทางวิทยุครับ ปวดเข่า แล้วก็เป็นความดัน ความดันก็ 240 แต่ตอนนี้กินน้ำมันรำข้าวไปแล้วก็ลดลงมา เหลืออยู่ประมาณ 130 มันปวดมากเลย ปวดบางทีเดินไม่ไหวเลยนะ ขึ้นบันไดไม่ได้แล้ว ถ้านั่งห้องน้ำก็ต้องเหยียดขาออกไป ก็ทรมานอ่ะ เช้ากับก่อนนอน เช้า 2 เม็ดก่อนนอน 2 เม็ดประมาณ 2 กระปุกอะ2 กระปุกมันก็เดือนได้ สบายดีครับ นอนหลับสบาย ถ่ายสะดวก ปวดเข่านี่ไม่ปวดแล้วเพราะมันหายไปแล้ว ก็ดีใจสบายใจ ให้ไป 90 คะแนนเพราะมันไม่มีอะไรแล้วมันก็สบายใจดีแล้ว มันก็ไม่มีปัญหา ของมันดีก็มีเคยชวน ผมก็บอกผมกินเนี่ยกอนฟิน่าแล้วก็บอกให้เขาลองดูกัน เขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะไปซื้อเอง ท่านที่ฟังอยู่ทางบ้าน แล้วหรือว่าดูทีวีอยู่ ถ้าเห็นรายการนี้แล้ว ผมทานน้ำมันรำข้าว ขอลองให้ท่านเปิดใจ ทานน้ำมันรำข้าว ตามที่ท่านมีอาการเจ็บปวด หรือว่าเป็นความดันเบาหวานช่วยได้กอมฟีน่าทานแล้วดี มาทานกันเยอะๆนะครับ